กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ ตอนนี้นะครับก็ได้มีชาวบ้านนะครับ ได้เชิญร่างทรงนะครับ มาขอเลขนะครับ อยู่ป่าช้าแห่งนี้ อยู่ป่าช้าบ้านหนองหลัก ตำบลหัวงัว อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับพ่อพี่น้อง งวดที่แล้วให้ 359 นะครับ เรียกว่า 9935 นะครับ มันไปออกอยู่ตรงกลางนะครับพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าให้ถืกอยู่ แต่ว่าคันบ่มี 8 มาก็คือสิถืกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้สิได้ตัวใดนะครับ ก็ไปติดตามเบิ่งพร้อมๆ กันเลยเนาะครับเนาะ เอาจั่งใดก็ได้ให้โชคให้หมานนะครับเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้นำชุดขาวมาให้ปู่ทวดนำนะครับพ่อพี่น้อง ว่าเพิ่นอยากได้นะครับ อันนี้เป็นป่าช้านะครับนี่นะ อันไหนครับที่เห็นอยู่นี่เป็นหลักศิลานะครับ เป็นหลักศิลานะครับ ในที่เห็นอยู่นี่
มันฮ้อนอยู่ก่อย
ยังฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฉะนั้นจึงบอกกล่าวเราแก่ยิ่งแก่ยิ่ง ขออาราธนา มาเด้อ มาเด้อ
ของหวาน ขนมนมเนย มีทุกอย่าง
ครบทุกสิ่งทุกอย่าง หมากพลูลูลา เขา